สวัสดีทักทายกับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้อง ฝนตกครับหลังจากพระศักดิ์ไปสูบน้ำใส่ข้าว ฝนมาอีกแล้วพี่น้องเมื่อคืนตกเบิดคืนครับ มื้อนี้มีเมนูครับพี่น้อง ฉลองซึ่งใหม่ของคุณยายครับ บอกว่าแม่ซื้อซึ่งมาไว้แต่เฮ็ดแนวกินแน่ คุณยายจัดให้ครับวานสิให้ลูกชายเป็นหนึ่งซาลาเปาขายครับ อย่างใหญ่ครับ คือเอาใหญ่แท้ เอาใหญ่ๆนี่แหละคร้านไปเปลี่ยนมาซั่นวะ คุณยายบอก เอ้ยฮ้อน ปลานิลครับพี่น้อง หนึ่งปลานิล ว่าสิเฮ็ดแปะซะปลานิลกินครับ แปะซะหรือว่าเมี่ยงปลาครับพี่น้อง คนละอย่างครับกับแกงส้มแกงส้มแปะซะ อันนี้แปะซะทางบ้านผมเอิ้นว่าแปะซะครับ แปะซะปลานิลพี่น้องใส่ปลานิลหนึ่งครับมื้อนี้บ่ได้เผาครับ โตบักใหญ่พี่น้อง ฉลองซึ่งใหม่คุณยายครับ
ไปมันออก
ป้ายบ่ทันแกะออกอยู่ ก็ดีหนึ่งปลาแล้วเป็นหนึ่งซาลาเปาขายพอดีเลย งั้นบอกคุณยาย
อันนี้มันใส่บ่ได้
สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ปลาหนองบัวมากับคุณยาย
มื้อนี้มี
ใส่เสื้อคือแถวนี้
โอ้ย โก้บ่พี่น้อง
ไม่อยู่นี่เด้อที่ได้ยินมา
เสื้อยูทูบเบอร์ลูกชาย
นะครับพี่น้องมื้อนี้
มัน นุ่งจักเทื่อหัวเก่ามานุ่งนี่ล่ะ
แปะซะ
นุ่ง
ปลานิล กับผักมาหลายๆครับผักหลายๆอย่างครับมื้อนี้แปะซะก็ได้เมี่ยงปลาก็ได้ครับ ให้คุณยายได้ชิม
ฝีมือเบาน้องบัวเป็นไงเนาะ
ยายหิวข้าวไปนี่
หิวตัว จักโมงแล้ว
เอาแม่ ลงมือเลยครับ
จักโมงจักยามแล้ว
ลองดู เอาพริกบ่เอากระเทียมบ่
บ่ กระเทียมเอามาใส่หยัง
กินกับเนาะ ย่างสิเขากินกระเทียมกินพริกได้ล่ะ ว่าน้ำจิ้มเผ็ดได้ล่ะ
เผ็ดย่านเจ้าของกินบ่ได้
โหระพาได้บอก มาครับพี่น้อง
โหระพาก็มีอยู่เลยล่ะอยู่ใกล้ซ้ำเนี่ย
ข้าวเช้าครับ เมี่ยงปลา
เมี่ยงปลานิลตัวใหญ่ๆสวยๆ
ใช้น้ำตัว น้ำจิ้มห้านมัน
ฝีมือบ่าวหนองบัวเป็นไงเนาะ
น้ำจิ้มถั่วตัดครับพี่น้อง หมู จิ้มถั่วตัด เผ็ดด้วยน้ำจิ้ม
เฮ็ดแล้วพ่อบ่ใส่หลาย
กับหนึ่งมะนิน ฉลองซึ่งใหม่คุณยาย
โอ้ มันคำใหญ่หลายมันได้อ้าปากกว้างพี่น้องเอ้ย มันก็แซ่บอยู่หรอก นกโป้ แหมก้อย
ใหญ่โพดบ่ เผ็ดน้ำจิ้มเผ็ดบ่
แซ่บอยู่แต่ว่ามันเผ็ด
เผ็ดแล้ว ว่านหมูพริกบ่เผ็ดใส่อย่าใส่หลายจ้ะ
นั่นแหละ
ครับพี่น้อง
ผู้เฒ่ามันกินเผ็ดคักไว้เด้อ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ปลานิลสดๆ บางคนเขาเจ้าก็เผาเอา เผาก็แซ่บไปจังนึง ใส่หลายบ่ได้เพราะว่าเผ็ด บ่
อาปากกว้างๆมาเนี่ย
ปากบ่กว้างกับว่าเขา ปากมันกว้างอยู่แล้ว
<laughs> เต็มปากเต็มคำดีเลยวันนี้ เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ
จับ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  เขาทาน
ใส่ผักกระไร ยังแข็งแรงตัว
กินผักหลาย บำรุงสมอง
นี่ผักกาดแก้วเนี่ย ลองมาดูนี่ผักกาดหอมเป็นผักกาดหอม รู้จักบ่นี่ผักซื้อหยังเนี่ยนี่ ฮะ
เอิ้นแต่ผักสลัดพุ่นตัว สลัดน้อยสลัดใหญ่
อันนี้อันหยัง
อิหยังล่ะมันคล้ายๆผักสลัด
อันนี้
ผักอิหยังล่ะน่ะ
เรดโอ๊ก อันนี้เด้ อันนี้กรีนโอ๊ก อันนี้ผักกาดแก้วผักกาดหอมนี่
เคยเห็นอยู่ห้องบ่จักซื้อมัน ไปซื้อนำตลาดก็ได้ แซ่บบ่
แซ่บเนี่ย
ปลานิล บ่เอานั่นมากลับ
ฮะ
เราจะข้าวบ่
เอาหยัง
ผักบุรพา สิบ่หอมกว่ากันอยู่ติ มันแล้วแต่คนมัก
เอาอยู่บ่
บ่เอาตัว บุรพาก็มีอยู่บ่ได้เอา ทั่วบักแตงมันมีเบิดเด้อล่ะ
มันเป็นแนวกินครับ
เพียง
เบา
ครับอยู่ แต่ว่าอยากค่อนข้างเผ็ด
เฮ็ดโพดเดี๋ยว เฮ็ดโพดบ่
ปากคนหนุ่มก็สิพอดีนะ แต่ว่าซ้ำนี่ก็บ่ทันเฒ่าเด้เนาะมันกินเผ็ดบ่เก่งมาแต่ใด มันก็เลยเผ็ดไว
มาครับพี่น้องกิน เมี่ยงปลาเหมือนกันครับ บ้านบักพริกบ่เผ็ดเนาะก็ใส่เอาใส่เอาเนาะ
นั่นแหละ เทิงบักพริกน้อยซ้ำ แต่ว่าแต่เก่าก็ปลูกพริกบ่เผ็ดหรอก ปลูกนำกันเขาเจ้าได้มาขอ ของเจ้าของไปกินเพราะว่าของเพิ่นมันเผ็ดแรง
ได้บ่ครับ
ครับ ปลาเผา
เอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่น่ะเอิ้นพี่น้องมากินนำแหน่น่ะ
ปลานึ่ง มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน แซ่บๆ อิหยังก็เมี่ยงแปะซะ นึ่งปลานิล น้ำจิ้ม
กิมถั่วตัด
ถั่วตัดไส้ เป็นผู้เฮ็ดแม่เป็นผู้กิน
เพิ่นซักไปไสเพิ่นซัก
ไปสักนอนหน้าสูบน้ำ
มื้อแลงขึ้นบ้านบ่ ฝนตกแล้ว
ฝนตกเพียงบ่พอเป็นน้ำเป็นตอน ขึ้นบ่พุ่นมันบ่เลี้ยว คำใหญ่ได้อาปากกว้าง เผ็ดเผ็ด ใส่ขนาดใส่หน่อยนึง แต่ว่าแนวจั่งซี้ก็เฮ็ดเผ็ดแล้วว่ามันจั่งค่อยบ่คาว
ยังไปตัดข้าวบ่ ก็เราไปเฮ็ดหยังครับมื้อนี้ปลูกแล้วไปครับปลูกถั่วดิน
ปลูกบ่ทันพอปานใดบ่
เหลือหยัง
ก็เหลือบ่ทัน เหลืออยู่หั่น4-5คู่สิเอาหยังน้อไปปลูก มันสิเอาในผักเสี้ยนไปหว่านบ่
อันนี้ข้าวปุ้นอบแห้งจ้าพุ่นน่ะแต่เพิ่นส่งมาให้พุ่นโดนๆครับ
เส้นดีเด้องาม เส้นมันงามดี เหนียวนุ่ม ชุ่มคอ
อืม
มันแก้เผ็ดกัน มันก็แทนข้าวได้เด้อ
อ๋อ มันต้องแซ่บปานกันนี่ ปลานิลโตกไง มันขายโลจักบาทบ้านเฮาแม่
75
โล75ปลานิล จ้ะ
แต่ว่าหน้าฝนเป็นตาปลาถืกคือแพงแต่บุญ เห็นนั่น เขาเจ้าประกาศขายนำรถมาเร่ขาย60แต่ว่ายามซั้นเราบ่คิด มันบ่ค่อยทัน ไปซื้อกับมันนี่เขาเจ้าก็มากับเอากำไรคือว่านั่น ซุมรถมาขายเขาก็ไปเอามาแต่หม้องมันเอง
อืม
งานหนึ่ง70เดี๋ยวนี้75ตัวเดียวก็100กว่า
ตัวใหญ่เนาะ ก้าง
เดี๋ยวถ้าใส่น้ำจิ้มหลายบ่ได้ เผ็ด
นะ
ครับ ครับแซ่บๆทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ แซ่บปาก
ห่อบ่งามอะเนาะวันนี้สิห่อให้
ก็มันสิเผ็ดไว้ กินบักลำไยบักลำไยนี่มันเฮ็ดให้ปากนั่นเด้อบัดนี้
กินลำไยน้ำยาใหญ่ๆย้อยบ่ ไหนน้องมาดู
กินลำไยน้ำยาน้ำลายยายไหล กินบักลำไยมันเฮ็ดให้ มันสิแม่นอยู่เด้เฮากินบักลำไยนี่ปากสิเป็นสิบาง ลิ้นสิบาง บัดนี้มากินของเผ็ดมันเลยเผ็ดไว กินพริกมันเลยเผ็ดไว
เผ็ดอยู่แต่ผมก็เผ็ดแต่บ่เผ็ดปานใดเอ้า
ปากเป็นกลางเนาะ
ครับผม อ้าปากกว้างๆบาดเนี่ย
ปากสิบ่สีกคือติอ้ากว้างแล้ว
กว้างๆเออเห็นบ่ <laughs> ปิดไปยังมือ <laughs> อุ้ยน่ะ เป็นหยังมันก้างบ่
มันคำไง เนี่ยพี่น้องเอ้ยลูกเป็นยูทูบเบอร์
พาเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดบ่
พาเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ด พากินคำใหญ่ก็ได้กินคำใหญ่นำ
ยากคัก กินคำน้อยสิมีผู้ใดเบิ่งผู้ใดอยากเพิ่นว่าโอ้กินบ่เป็นตาแซ่บเพิ่นก็บ่เบิ่งคลิปให้เนาะ
ธรรมดาแล้วแม่บ่ค่อยกินคำใหญ่เด้อ กับย่านอ้วนมื้อละนึง
แต่แม่อาศัยกินโดนติ
อาศัยกินโดน
กินข้าว3 ชั่วโมงก็บ่อิ่มบ่ลุกจักเที่ย
แต่ว่า
บ่ตักจนว่าให้
กินข้าวบ่เบิดหลายเด้ ทั้งโดนซื่อๆ คนบ่กินข้าวคำใหญ่ แล้วก็สิกินพวกกับหลายกว่า พวกผักพวกหยังล่ะสิกินดี
อากาศดีๆครับอากาศฟ้าครึ้มๆฝน เมื่อคืนก็ตกเบิดคืนเนาะแม่เนาะ
ตกคืนเบิดคืนแต่ว่าบ่แห้งมันฝนริน ตกแบบนั้นน่ะนอนดี พ่อใหญ่ศักดิ์สิขึ้นบ้านบ่มื้อนี้ กินยอดไปยัง ว่าจะไปใส่เบ็ด
เบิดยังฝนตก
เอ้ามันตกมันบ่ถูกติ หึ
ฝนตกก็ใส่ไว้เนาะเบ็ดกบ ฝนตกมาแห้งน้ำมันก็ท่วม
คือบ่ใส่เบ็ดปาก
เบ็ดปางในหาเงียบ่ได้
อ๋อ
เมื่อวานว่าสิออกไปใส่เบ็ดกบกับพ่อใหญ่ศักดิ์ เตรียมเบ็ดเตรียมเหยื่อไปแล้ว
มันไปเฝ้าแต่
ฝนตกไปเข้ามาบ้านซื่อ
ฝนก็บ่แห้งดอก ตกพอเฮ็ดอิหยังยากๆ
แม่งคันได้ตกมันสิอยากใส่เนาะ เนี่ยปลานิลนี่มันแซ่บอีหลีเนาะ
สุดยอดปลากับปลานิล
มักบ่
ก็มักอยู่
หรือไปรีเฮ็ดอยู่ข้างล่างเฮ็ดบ่งามซะ
มันบ่งามเนาะคำนี่เนาะ ปลานิลนี่เพิ่นเอามาเฮ็ดอิหยังแหน่บ่
เฮ็ดหยังก็แซ่บ <laughs> อย่าไปเอาเขาเร็วเลยแม่
อิหยังก่อน
อย่าไปเอาเขาเร็วเลยแม่
อิหยัง
ก็ปาก อ้าไว้กว้างๆโดนๆได้ไหม
<laughs> เผ็ดแล้ว
เผ็ดแต่ว่าแซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่ของเผ็ด
ท้องมันหมองมันแซ่บ เอาบ่
เอาโลด
คำใหญ่โพดบ่ กินสิเนาะมันจังเต็มปากเต็มคำจังแซ่บเนาะกินแนวหมู่นี่ สิไปกินคำน้อยคือจั่งเขยใหม่ก็
เคยไหมกับไผ่ไหมเอาต้องเอาแกงบักหอยให้อ้อมบักหอยไว้ให้กินพอดี บัดนี้ ลูกไผ่ไหม ย่าแกงบักหอยสู่กิน บ่กล้าจูบ เลยเอาเสียงบักหอยได้มัน เลยเอาบักหอยเสียงไว้
เดี๋ยวไม่ต้อง
ไปกินอยู่ในห้องบัดนี้ กินอยู่ใน
เชียง เจ้ามาไว้ไปกินในห้อง
บ่กล้าจูบเลยจากอายย่าเพราะว่ามายามย่าไม่นะ ไปแต่งงานกันได้3 คืน3 คืนได้เพิ่นจั่งค่อยให้ เฒ่าเก่าโบราณ คันบ่พอ3 คืนเพิ่นบ่ให้ไปไสเดะ
อยู่ร่วมกัน3 คืนก่อนบ่
3 คืนจั่งค่อย อั่นไปหม้องอื่นจั่งไปนอนหม้องอื่นได้ ผัวเลยพามายามย่า ย่าเพิ่นอ่อมบักหอยบัดนี้
อันนี้เว้าเรื่องชีวิตเจ้าของบ่เนี่ย
ก็บ่ล่ะ
ติ
เว้าเรื่องเพิ่นนั่นล่ะ ชีวิตเจ้าของมันกระดูกกระเดียกมันบ่อายปานนั้น อายอยู่หั้นบ่ถึงขนาดนั้น นี่ก็ กินบ่ได้ก็ ลักเอาบักเอาก็บ่แม่นลักดอกก็เลยเสี่ยงบักหอยไปจูบกินอยู่ในห้องมัน จูบบักหอยกินอยู่ในห้อง ผัวเลย เข้าไปเห็น จูบบักหอยจุบจุบจุบ ผัวก็ว่ามันไห้เด้บัดนี้ ผัวเลยว่า โอ้ยพามาส่ำนี้ก็มาหันฮ้องมาไห้เนาะเจ้าสิไห้เฮ็ดหยังข้อยสิพา เมียบ้านอยู่ดอก มาอยู่นำแม่จักคืนสองคืนก็สิพากลับดอก บัดนี้ เมียก็เลยหันมา ปากบักหอยคาปากจุ ผัวก็เลยว่า วานมานั่งไห้อยู่ผู้เดียว ไหนมาลังลักจูบบักหอยผู้เดียวตัวนี่
เอา จบบ่เด้
ลูกไผ่ไหม
ฮอดหม้องหัวแล้วบ่เนี่ย หึ
ฮอดจ้ะ
บ่ได้หัวซั่นน่ะ เอ้าบาดนี้
สืบขี้มูกแล้วเผ็ด
กินข้าวอยู่บ่นี่ อยู่ท้องอยู่บ่ฮะ
กินตัว บ่อยู่ท้อง
อยู่ท้องแล้วซั่น
มันก็บ่คือข้าวล่ะ
อืมเห็นมั้ยบ่
แต่ว่าบางคนก็กินแล้วเด้ ขนมเส้นนี่มันก็ส่ำข้าวแล้ว
เวลาจะอยากแล้ว บ่แล้วเด้อ มีหยังไงกินอยู่หมกจีปลา
หมกจีปลานิล
เนาะ ตำแจ่วพริกดิบกินกับนึ่งปลานิลต่ออีกตัว เห็นบ่
ตำบักหุ่ง
โอเค
คือกัน
มา
ตำบักหุ่งตำบักถั่ว
เอาไปมื้อนี้
พอตัว
ลาพี่น้องตัวเตีย
เมนูหนึ่งปลา
แจ่วพริกดิบ
แปะซะ แปะซะปลานิล แซ่บอยู่พี่น้อง พอกินอยู่ แต่ว่า ปากมันอยากเผ็ด ใส่หลายบ่ได้
พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องโชคดีสวัสดีคร
สวัสดีจ้า
ับ
หากินบัดนี้กินหลายๆ
อีกคำอีกคำก่อนอีกคำก่อน คำใหญ่โพดบ่ฮะมีลูกเป็นยูทูบเบอร์นี่ยากหลายติ
บอกเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ย แม่ก็หังเป็นคนกะเงอะกะงะบ่สั่ง
เจ็บปวด มันยิ้มเยี่ยมเอิกเอิก กินอย่าไปเอาเข้าปากไว้แล้วแม่ก็สโลว์ไว้ก่อนได้ไหมเนาะโอ้ย
อ้าปากให้เพิ่นเบิ่งหลายมันก็น่าเกลียดเนาะ
นี่สิตัว บ่นี่ เบิ่งวิธีสิสอนเพื่อได้เปิดช่องเป็นของเจ้าของเอง เห็นบ่ อย่าไปงบเข้าไปมันก็บ่ได้ฟีลแล้วเนาะ ซ่าๆตัวอ้าปากกว้างๆตัว
โอ้ยตาเหลียกพอลอ